ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือภาพพระพุทธ ปางไสยาสน์นอนตะแคงซ้าย ใน วิหาร สี่หลังใกล้บริเวณโบสถ์ใกล้พระเจดีย์ เป็นพระนอนตะแคงซ้ายปกติพระพุทธจะนอนตะแคงขวาแต่องค์นี้สร้างนอนตะแคงซ้ายเพื่อรับกับ องค์สุดท้ายซึ่งนอนตะแคงขวา ซึ่งก็ถือว่าแปลก ไม่เหมือนองค์อื่นส่วนใหญ่แล้วก็ทุกที่จะเป็นพระนอนตะแคงขวาทั้งนั้น แล้วก็พระก็จะไม่นอนหงายด้วยก็จะมีบางบางองค์ที่สร้างพระนอนตะ นอนหงาย เป็นพระในวิหารนี้ เป็นวิหารสำหรับพระมานั่งกรรมฐาน ไม่มีหน้าต่างมีแต่ประตูอย่างเดียว นั่งกรรมฐานได้ดีที่นี่ เป็นพระนอนตะแคง ซ้าย <coughs> อยู่ใกล้ๆโรงเจอยู่ในบริเวณโบสถ์ติดถนน ติดถนนเทิดไทย พระพุทธปางไสยาสน์ อันนี้มีป้ายเจ้าภาพด้วย ปางไสยาสน์พระบาทซ้อนกันพระพุทธเจ้าเวลานอนเวลาบรรทมก็จะนอนในท่านี้พระสงฆ์จะนอนในท่านี้พอหลับปุ๊บตื่นปั๊บเลยจะไม่งัวเงียเหมือนมนุษย์ทั่วไปจะนอนท่านี้ เรียกว่าปางสีหไสยาสน์ นอนแบบราชสีนอนลุกเร็วนะนอนท่านี้เนี่ยลุกเร็ว เป็นการนอนของผู้สิ้นกิเลสคนธรรมดาจะนอนหงายนอนอุตุอุตุ นะแต่พระพุทธเจ้าจะนอนในท่านี้ เนี่ยอยู่ที่ วิหาร กุฏิสี่หลัง ใกล้ ติดกับเจดีย์ติดกับโรงเจติดกับถนน นี่คือพระนอนพระแห่งความอยู่เย็นเป็นสุข ทางวัดเปิดให้เข้าไหว้ได้ทุกวัน ของวัดอินทารามตลาดพลูธนบุรีกรุงเทพ